สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ บอกว่าเมืองไทยและเมืองลาวและต่างประเทศนะคะเนาะ มาค่ะวันนี้มากินข้าวกับแม่พวงค่ะ วันนี้แม่พวงกินอาหารแบบ ภาคเหนือค่ะ จอผักกาดไหมจ๊ะ คนเหนือเป็นของจอผักกาดแล้วก็แหนบปลา แหนบปลาซิวแหนบกุ้งแหนบปลานิ่นไหมจ๊ะ แล้วก็น้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดงนี่กินคู่กับจอผักกาดนะคะนี่ แล้วก็แคบหมูด้วยจ้ะเด้อ วันนี้กินแบบสไตล์คนเหนือ จอผักกาดน้ำพริกตาแดงแล้วก็แคบหมูนะคะ แล้วก็แหนบแหนบปลาแหนบกุ้งบ้านเฮาก็สิว่าหมกปลาอะไรจะทางเหนือเพิ่นเอิ้นแหนบ แหนบกุ้งแหนบปลาซิว มาได้จ้ะเด้อ เขาเต็มกล่องคือเก่าค่ะ น้ำพริกตาแดงจอผักกาด จอผักกาดแซ่บเลยจ้ะเอาซ้อนแม่พวงไปใส่ละบัด เอาช้อนก็ได้ แคบหมูค่ะ เข้ากันเข้ากันค่ะอันนี้ก็อีเมียว มาซิมบ้านนั่งลงค่ะแม่กินข้าวก่อน อย่านะอย่านะ แมวกับสิอยากแล้วมันคือเพิ่นกินเขาแล้ว เอาเพิ่งเอามาจากคลินิกเมื่อวาน มันทำหมันมันก็เลยแบบงอแงหน่อยเนาะ แมวไปทำหมันรู้สึกงอแงเนาะ มาค่ะมามาค่ะตั้งแค่ไหนดีน้องสิอันนี้จอผักกาดนะคะอันนี้แหนบปลาหมกปลาอันนี้แคบหมู น้ำพริกตาแดง มาค่ะมากินข้าวกับแม่พวง เดี๋ยวตอนเที่ยงแม่พวงสิตำซั่วขนมกินใส่กุ้ง ไปซื้อกุ้งซื้อขนมกินมาแล้ว อืม ไปใส่เนาะ อย่างข้างล่างนี่ จอผักกาดแซ่บๆ แม่พวงชอบซดน้ำ เป็นจอใส่บักขาม จอผักกาดใส่หมูสามชั้น <coughs> เสียงไม่ค่อยมี บ้านเฮาก็สิว่าหมกปลานะจัน นี่แม่ แซ่บ เพิ่นใส่อันตำพริกใส่อันหัวเชียงไคใส่อันขมิ้น ให้มันดับคาว หมูหลายก็ผัก จอผักกาดใส่สามชั้น อืม แซ่บ หมักมากหมักจำเจียวเนี่ย น้ำพริกตาแดง แม่พวงทำเองเลย อืมห้ามยุ่งของแม่นะ อืม ส่วนหนังก็มีแห้งท้อง อยู่เฉยๆลูก อันนี้ปลานิล ยายยายคนขายข้างๆแม่พวงแล้วแกไม่ได้ขายแล้วสงสารในอุ่นหนุนแก อืม ต้องระวังระยะกลางหลายๆ สิบ่ เวียนหัวเนาะ ปลาซิวกับกุ้งหน่อย ลืมใส่ไมค์ อืม แม่พวงสิซื้อกุ้งมาป่น มันบ่สด ถ้ามันเต้นหยาบๆเดี๋ยวเอามาป่นแซ่บๆ ป่นใส่บักกอก อืม อืม ไป เอาละค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะแม่พวงก็มากินข้าวสู้พี่สู้น้องนะจ๊ะเนาะเป็นอาหารทางเหนือไหมคะ จอผักกาดแล้วกันแหนบปลาแล้วก็แคบหมูแล้วก็น้ำพริกตาแดงนะคะเนาะก็แซ่บอีกคนละแบบนะคะกับกับอาหารบ้านเฮานะแซ่บคนละแนวคนละอย่างอาหารพื้นบ้านเพิ่นก็ ถ้าเป็นจอผักกาดก็ต้องมีคู่กับน้ำพริกตาแดงเนี่ยนี่อ่าแล้วก็แคบหมูนะจ๊ะเนาะนี่มันจะคู่กันเลยจอผักกาดแล้วก็น้ำพริกตาแดงแคบหมูแล้วก็นี่อันนี้แหนบปลานะจ๊ะแหนบปลามันก็แซ่บเสียเลยจ้ะเนาะ มีพ้องขอขอบคุณได้หลายด้วยค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องบอกว่าฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศเนาะค่ะเนาะที่มาคอยติดตามและให้กำลังใจแม่พวงนะคะเนาะสำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ